สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีแม่ติ๋มด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามคุณแม่ค่ะว่าซื้อรถกับทางน้องแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคคนน้องเขาน่ารักมาก ๆ เลย ก็บริการดี
ค่ะ
ให้คำตอบได้ทุก คำถามที่เราถามไป
อืมเอ้ยงี้คุณแม่คุยมาเองใช่ไหมคะ
สะดวก
หรือว่ามีใคร
มาเอง
มาเองเลย
ไม่จริงๆเดิมคันเก่าเรามีก็เป็นฟอร์ดอยู่แล้ว แต่ฟอร์ดรุ่นเก่าเราก็มาซ่อมที่นี่
ค่ะ ค่ะแม่
นี่เราก็เห็นว่ามันก็ใกล้บ้านใช่ไหมคะก็เลยมาหาน้อง แล้วพอดีมีเพื่อนที่อยู่มีลูกชายที่อยู่ปตท เขาแนะนำแล้วแม่ก็ตั้งใจเลยว่าเอาใกล้บ้านคือตรงนี้ก็มาเขาแนะนำให้มาเจอน้องแจ็ค
อืมพอดีว่าทางลูกชายคุณแม่ก็ใช้ฟอร์ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะเขาใช้ Mazda CX-8
ครับ
อืมแล้วก็มาเจอกับน้องแจ็คแนะนำมา
แจ็คค่ะค่ะ
อืม
คุณแม่ใช้ฟอร์ดทุกคันเลยเนี่ยตั้งแต่รุ่นนี้เลย
แม่ใช้ฟอร์ดคันเก่าแล้วตอนแรก
โอ
ค้รับ
ก็ไปใช้อีกคันหนึ่งเป็นตอนนั้น3,200เนาะ
ครับเครื่อง3.0 3.2
3.2แต่มันมีความรู้สึกว่ามันกินแรงเรามากไป
ใช่ ครับ
ก็เลยเปลี่ยน ก็เลย หันมาใช้คันนี้
เห็นสไตล์คุณแม่แบบนี้แสดงว่าแม่เป็นผู้หญิงแกร่ง
ชอบขับรถ
อืม
ประเภทนี้คันใหญ่ๆ
ครับ
เพราะว่า
แล้วก็ออกต่างจังหวัดไหว้พระ
ค่ะ อืม
เสาร์อาทิตย์ไหว้พระค่ะ อายุรุ่นนี้เนาะ
โอ้อนุโมทนาบุญค่ะคุณแม่
ครับ
อายุเยอะแล้วเหลือส่วนน้อยแล้วอายุ
<laughs> คุณแม่ยังสาวอยู่ค่ะ
72 แล้วค่ะ
โอ้แล้วการบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
อืมก็แสดงว่าแม่
โดยเฉพาะน้องแจ็คเขา
ค่ะ
น่ารัก
เต็มที่ได้เลยค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับ
<laughs> เต็มที่กับน้องได้เลยค่ะ <laughs> อ่ะอย่างที่คุณแม่บอก คุณแม่บอกว่าคุณแม่ใช้ฟอร์ดมาอยู่แล้วเป็นครอบครัวฟอร์ดอยู่แล้วทำไมถึงยังใช้เลือกใช้ฟอร์ดอยู่คะคุณแม่
จริงๆแล้วความ แน่นของรถฟอร์ดเนี่ยมันมากมาก
ค่ะ
ความนั้นคือเรียกว่า
ช่วงล่างใช่ไหม
ช่วงล่างแน่น
ครับ
เสียงพอเวลาเราวิ่งปุ๊บเรามั่นใจเลยว่า ดีแม้กระทั่งรถเก่าที่เราใช้
ค่ะ
รถเก่านี่ตั้ง15-16 ปีแล้วเนาะ
โอ
ครับ
้
จอดที่หน้าเนี่ยนั่นแหละเรายังมันทำให้เรามั่นใจที่เราออกต่างจังหวัด
ขับเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้คุณแม่ขับรถเองด้วยโอ้แล้วตัวรถเป็นไงบ้างคะคุณแม่ไปเจอมาแล้ว
ก็ดีค่ะ
ชอบ
สุดยอด เพราะทุกอย่างมันไฮเทคหมดเลย
<laughs>
ครับ
ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้น้องเขาแนะนำแล้วแต่ก็คือยังไม่มั่นใจนะต้องต่อไปก็คือต้องด้วยตัวเอง
ครับ ครับโทรหาได้นะครับ
ค่ะ
อ่าอยากจะให้คุณแม่ค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทาง
ครับ
Ford RMA สาขาพระราม 5ค่ะคุณแม่
ค่ะ ถ้ายังมีท่านที่สนใจเรื่องรถนะคะ ก็หันมาเล่นรถฟอร์ด นะคะ สมรรถนะมันโอเคค่ะ ก็ใช้ได้น้องๆที่บริการเซลล์เนี่ย น่ารักทุกคนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณแม่ติ๋มด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจให้น้องแจ็คได้ดูแล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็หากมีปัญหาในส่วนไหน โทรสอบถามน้องได้เหมือนเดิม รับสายตอบไวเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หลังบริการหลังการขายผมยังดูแลคุณแม่เหมือนเดิมนะครับ
ดี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่หายไปไหนแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ